สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก พลังงานชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไร สองสาม วันนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคะ ว้าว <laughs> แป๊บหนึ่งนะ คราว อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วง สองสาม วันนี้ พลังงานชาวราศีพิจิก Happiness ค่ะ Flower ดอกไม้ แล้วก็องุ่นนะคะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจอตอนนี้เวลานี้ชาวราศีพิจิก มันคือสถานการณ์ชั่วคราวค่ะ มันอะไร มันเป็นอะไรบางอย่างที่เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะคะ ชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนฝนตกนะคะ ฝนตกเดี๋ยวก็หยุดตก ทุกคนฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเลยนะคะ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็ time to get out and have fun ค่ะ ถึงเวลาที่คุณจะออกไปสนุกสนานแล้วในช่วงนี้ อะไรก็ตามที่คุณกำลังเจอในตอนนี้เวลานี้ ตั้งใจนะคะ ปล่อยทุกอย่างให้มันผ่านไป เดี๋ยวมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คุณสามารถที่จะตามหาความสุขของคุณได้ในตอนนี้เวลานี้ ถึงเวลาที่คุณจะออกไปสนุกสนานแล้ว ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่เป็นความเครียดความกังวล หรือว่าความไม่สบายใจ ความอึมครึมนะคะ ถึงเวลาออกไปสังสรรค์รื่นเริง มีความสุข สร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วค่ะ flowers happiness ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีการติดต่อจากใคร หรือว่าได้พบเจอพบปะนะคะ เพื่อนฝูง หรือว่าเฉลิมฉลอง ในช่วงนี้นั่นเองนะคะ หรือว่ากำลังรอจังหวะอะไรบางอย่างอยู่ที่จะเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนนัดแฮงเอาท์ หรือว่ากำลังที่จะได้ออกเดท หรือว่าได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะ ไม่ควรรู้สึกกระชุ่มกระชวยก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวราศีพิจิกมาดูค่ะว่าขยายความ เป็นยังไงบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ในช่วง สองสาม วันนี้ที่ทุกคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ความสุขการเปลี่ยนแปลงข่าวดีของชาวราศีพิจิก ใบแรกเลย หกไม้เท้า ข่าวดีมาก ความสำเร็จ ชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็อัศวินเหรียญ ไม่ว่าคุณกำลัง รออะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้นะคะ มันคือความสำเร็จที่คุณต้องต้องเจอแน่นอน คุณกำลังเผชิญหน้า กับความจริง คุณกำลังเผชิญหน้ากับความสำเร็จกับความท้าทายใหม่ๆ ก้าวไม้เท้า คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเจออะไร คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้อง คุณอยากที่จะเป็นไปในทางไหนของชีวิต อัศวินเหรียญคือความมั่งคั่งค่ะ ความมั่งคั่งที่ออกมาจากสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณเห็นนกสองตัวนี้ไหมคะ มันคือสัญชาตญาณบางอย่างที่กำลังพาคุณไป ไปสู่ความมั่งคั่ง ไปสู่กับการทำอะไรที่เดิมๆซ้ำๆของเรานี่แหละ แต่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุข เราทำแล้วเราไม่ไม่เหนื่อย แต่เราอาจจะรู้สึกว่าหมดไฟในการทำงานบ้าง เราอาจจะต้องเติมไฟในการทำงาน เพราะเชื่อมั่นว่าเป้าหมายของคุณของคุณคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอึมครึมใช่ไหมคะ ติดกับตัวเองหรือว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้เบื่อกับการทำงานมากเลยรู้สึกหนักเหนื่อยมากเลยมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะมีอะไรบางอย่างที่ยังคงไม่อยากจะออกไปไหนไม่อยากจะทำอะไรแต่ใจ หรือแต่ใจจริงๆแล้วเราก็อยากออกไปอยากมีความสุขอะ และหรือบางอย่างมันก็อาจจะเป็นจังหวะที่เราทำให้เราได้ตระหนักและคิดว่า เราต้องสร้างความสุขสิเราต้องมีความสุขสิเพราะว่าเรากำลังไปสู่ความสำเร็จถ้าเราไม่มีความสุขตอนนี้แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคุณกำลังก้าวไปสู่ความมั่งคั่งหรือกำลังคิดวางแผนอะไรบางอย่างที่เป็น สเต็ปบางอย่างของชีวิตมือรอบปีหน้าน่าจะได้นะสิ้นปีนี้น่าจะสอบได้สิ้นปีหน้าเนี่ยสิ้นปีนี้น่าจะมีงานใหม่หรือว่าปีหน้าน่าจะแบบมีอะไรหนทางที่ดีกว่าลู่ทางที่ดีกว่าคุณกำลังวางแผนสำรองคุณกำลังคิดอะไรบางอย่างกับตัวเองอยู่แล้วคุณกำลังรู้สึกว่า สิ่งที่เป็นในตอนนี้เวลานี้คือแบบทำให้เราหยุดตระหนักและทบทวนบางอย่าง เพื่อเข้าใจพลังงานในตัวเองเพื่อตามหาความสุขบางอย่างอย่างแท้จริงเพื่อที่จะทำให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีหรือทำให้ปีเดือนหน้าหรือว่าสิ้นปีนี้เป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ที่ดีกว่าในครึ่งปีแรกที่ผ่านมา มันคือมันคือบางอย่างที่เป็นสัญญาณของการผลักดันหรือว่าการกดดันบางอย่างในตัวเองในตัวตนของคุณให้ผลักดันไปสู่สิ่งใหม่ หรือว่าการการทำในสิ่งนั้นแบบบางอย่างมันต้องฝืนอะบางอย่างมันจะต้องแบบพยายามมากๆถึงจะได้รับความสำเร็จหรือว่าถึงจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการ คุณเป็นคนที่ตามหาคำตอบ คุณเป็นผู้ที่สร้างความสำเร็จความสุขชาวราศีพิจิก หกถ้วยความสุข ความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่ The Fool และหกดาบหกดาบค่ะ อะไรบางอย่างกำลังจะหวนกลับมา สังเกตได้ ว่า Angel Number หกหกหก แล้วก็หมายเลขเก้า เก้าเก้าเก้า คือบางอย่างเป็นการหวนกลับ มาของใครบางคน บางอย่างเป็นการหวนกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อเคลียร์อะไรบางสิ่งอย่าง ที่ยังติดอยู่ เห็นไหมคะ บางอย่างที่คุณติดอยู่เป็นการได้เริ่มนับหนึ่งสตาร์ทใหม่กับสิ่งที่เราต้องขจัดออกไป เช่นเราอาจจะรู้สึกว่าติดกับตัวเองบางเรื่อง ไม่กล้าทำกลัว ไม่กล้าออกจาก comfort zone หรือว่ากำลังคิดแบบเออมันรู้สึกมันมันไปไม่ได้มันยากเหลือเกิน เรายังไม่ลองเลย เราอาจจะแบบ มันอาจจะไม่ได้ก็ได้ มันอาจจะได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นแรงผลักดันของคุณกำลังผลักดันให้คุณให้คุณได้เดินหน้าต่อไป อย่างความด้วยความมั่นใจ ให้คุณได้เริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งอย่างใหม่ๆ เพื่อที่จะได้แก้ไขบางอย่างในอดีต เพื่อที่จะได้แก้ไขการ ผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของความสุขความสำเร็จสัญญาณของการออกไปสู่ ความสนุกสนานกับตัวเองนะคะ ไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่า ท้อใจเหนื่อยล้า หรือว่าอึมครึมกับบางอย่างที่ที่ยังไม่สำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่ต้องการสื่อคือความสำเร็จคือออกไปสนุกสนานกับตัวเอง แล้วค่อย เหมือนเติมใจเติมพลังให้กับตัวเราอะค่ะ The Death ไม่เช่นนั้นเราจะรู้สึกว่าป่วยง่าย จิตตก หรือว่าสุขภาพร่างกาย อ่อนแอแบบนี้นะคะทำให้เราติดกับอะไรเดิมๆมีความกังวล คิดมากวิตกกังวล หรือว่านอนไม่หลับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ไปเร็วมากนะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอะไรต่างๆนานามากมาย หรือว่าเรื่องของสุขภาพที่ โรคภัยไข้เจ็บโรคเยอะติดกันง่ายคือทุกอย่างมันไปเร็ว เพราะฉะนั้นยิ่งบางทีเราบางครั้งเราเสพติดกับอะไรบางอย่างที่เป็นโลกออนไลน์โซเชียลมากเกินไปทำให้เรา สุขภาพพัง เพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเองค่ะ บางอย่างเข้าสู่โหมดของความสุขและธรรมชาติจริงๆ ที่จะฮีลใจที่จะทำให้เรา เติบโตหรือทำให้เรามีมุมมองใหม่ๆ แล้วมี energy ของความสุข หรือว่าการ refresh setting ตัวเองใหม่ๆนะคะ สู่ในทิศทางใหม่ สองดาบเพื่อที่จะได้ละวางกับอะไรบางอย่างที่มันเป็น เป็นความอึมครึมนะคะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เรายัง ต้องรอจังหวะนั้นอยู่ เชื่อว่าสัญชาตญาณกำลังนำพาคุณไป สัญชาตญาณกำลังบอกให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เข้าใจพลังงานในตัวตนของคุณเอง อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่าย ถ้ายังไม่พิสูจน์อะไรบางอย่าง ขอให้คุณใส่ใจในตัวเอง ใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจการตัดสินใจ ใส่ใจความจริงสิ่งที่กำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ เพราะ ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณสามารถเรียนรู้กับตัวเองได้ คุณสามารถที่จะเข้าใจตัวเองได้ตลอดเวลา ถึงแม้มันจะยากกับการเรียนรู้กับตัวเอง การเข้าใจตัวเอง แต่ว่าคุณคุณสามารถทำได้ คุณฝึกฝนได้ แล้วคุณจะชนะ คุณจะนิ่งได้ คุณจะควบคุมตัวเองได้ คุณจะประสบความสำเร็จ มันจะเกิดการ ได้เหมือนกับว่าได้ตามหาบางอย่างของคุณลึกซึ้งมากขึ้น ได้เข้าใจว่าสุขภาพตอนนี้แย่ แล้วเราต้องจัดการตัวเองไงนะคะ คุณจะเรียบเรียงอะไรบางอย่างกับตัวเองได้ คุณจะเข้าใจบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของอารมณ์นะคะ การนอนหลับสี่ไม้เท้า แล้วคุณจะมีความสุข คุณกำลังได้รับข่าวดีนะคะ นี่คือความสนุกสนานการเฉลิมฉลอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง ต้องการปล่อยวางกับอะไรบางอย่าง ต้องการทำอะไรใหม่ๆ เปิดโลกของตัวคุณเอง ออกไปสนุกสนานกับชีวิตนะคะ นี่คือการสนุกสนานความสุข สร้างความสุข สร้าง สร้างแรงกระตุ้น สร้างบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามัน มันเปิดโลกประสบการณ์ใหม่ๆของคุณนะคะ มันคือสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ การเดินทางใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ จะทำให้คุณสดชื่นสดใสและประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณมีความกระตือรือร้น ทำให้คุณมีพลังใจกำลังใจ ทำให้คุณสร้างบางอย่างที่ไปสู่ความมั่นคงมากกว่า หรือว่าไต่ระดับไปสู่ความมั่งคั่ง งดงามมากๆเลยนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็ Nine of Swords นี่คือสัญญาณของความสำเร็จ คือต้องลุย ต้องสู้ ต้องไขว่คว้าสิ่งสิ่งนั้นมา แล้วคุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น Knight of Swords สี่ไม้เท้าคือความสำเร็จอยู่แล้ว อัศวินดาบ แล้วก็สี่ไม้เท้านี่คือความสำเร็จของคุณ นี่คือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวมันจะเคลียร์ชัดเจน ได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณรอ ใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีพิจิก ขอคำตอบของชาวราศีพิจิกค่ะ Success ใบเดียวก็รู้เรื่องเลยนะคะ Success จริงๆค่ะ ชาวราศีพิจิก วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ